โอเคครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็ จะมาเปลี่ยนท่อนะครับ สั่งท่อจาก แอปซ่อมมานะครับ เปลี่ยนใหม่นะ ปีหนึ่งเปลี่ยนทีแล้วกัน วันนี้ก็จะมาลอง เปลี่ยน แบรนด์ไอ้นี่นะครับ P Speed มา แกะกันเลยครับผม แกะดูนะครับว่า ข้างในเป็นยังไง มีรอยไหม นี่ที่ผมสั่งมาเป็นผ่าดังนะครับ ดูกันนะครับว่าข้างในจะมีแตกหักอะไรบ้างไหมนะครับ เสียหายหรือเปล่า แตกเสียหายอะไรหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นคอนะครับ คอท่อ ที่ผมสั่งมานี่เป็น25แล้วก็28ออก35นะครับ อันนี้ผมจะไม่ใช้นะ จะใช้อันเก่าเพราะว่ามันคอท่อเท่ากันนะ อันเก่าก็ คอท่อ35โอเค มาดูปลายกันครับ ดูว่ามีรอยบุบรอยอะไรไหม สั่งเป็น P Speed นะครับ แต่ปลายเป็น M Speed ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ มีตำหนิตรงนี้ด้วย รอยถลอกนิดหน่อยนะ นี่ด้วยครับ กล้องเห็นไหมเอ่ย โอเค รูท่อก็ประมาณนี้ครับ รูท่อก็ใหญ่อยู่นะ โอเค นี่คอ โอเค ก็ไม่มีเสียหายอะไร ก็มีถลอกนิดหน่อยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปลองใส่กันเลยครับผม โอเคครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาใส่ท่อกันเลยนะครับผม ผมก็จะเปลี่ยนแค่ ปลายนะครับ เพราะว่าคอมันเท่ากัน ผมว่าจะใช้คอเก่าก่อนนะ คอใหม่เก็บไว้ ก็เดี๋ยวลองดูครับว่าจะใส่ได้ไหม โอเค ใบนี้เป็นผ่าหมกนะครับ เป็นผ่าหมก ขี้หนิมกินหมดแล้วครับดู ขี้สนิมกินหมดแล้วครับ เดี๋ยวไปขัดเงา ไม่ก็ ขัดเงาขัดอะไรดูครับ โอเคนี่ครับ อันใหม่ของเรานะครับ M Speed นี่ครับ ไปใส่กัน ดูซิว่าจะใส่ได้ ใส่ได้นะทุกคน ใส่คอเก่าได้เลย โอเคเลย ได้ไม่ต้องเปลี่ยน คอนะครับ คอนั้นก็เก็บไว้ ใช้ได้เลย เพื่อ มันเป็นอะไรเพื่อมันขาดอะไรเงี้ยครับ ก็คอเก่าใส่ได้เลย ใช้ได้ ใช้ได้ครับถือว่าดี โอ้ขออภัยครับหลุดมือ โอเค ก็ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวจะมาลองฟังเสียงกันนะ โอเค อันนี้เป็นเสียงเดินเบานะดับ รถผมมันเดินเบาไม่ค่อยอยู่ ทุกคนก็พอจะได้ยินนะ โอเค ก็นุ่มๆนะเดินเบานุ่มๆ เดินเบาประมาณนี้นะครับ นี้เสียงเดินเบานะครับ โอเค เดี๋ยว ผมจะไปให้มันแบบไกลบ้านคนหน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะ เบิ้ลให้ชมนะครับ เบิ้ลแบบ ดังๆให้ดูนะแบบกล่องตรงกล่องตัดอะไรเงี้ย โอเค นี่นะครับ ผมก็มา ไกลคนแล้วนะครับ ไกลคนนะครับผม มาลองเสียงตอนเบิ้ลดูนะครับ ลั่นอยู่นะครับ เสียงดังดี ลั่นๆเลยนะครับ เวลาถ้ากระแทกเบิ้ลๆนี่ครับใช้ได้สุดยอด สั่ง P Speed ได้ป้าย M Speed สุดยอดครับผม